คุณธรรมสี่อย่าง สมศรัทธา สมศีลา สมจาคา สมปัญญา ถ้าใกล้ชิดกันมากเนี่ยเป็นคู่สร้างคู่สม แต่ถ้าทั้งสี่คุณธรรมห่างกันมาก เป็นคู่ปากคู่กัด มันดีทั้งคู่ขึ้นอยู่กับแต่ว่าการแต่งงานเนี่ยคือมันต้อง จิตเป็นธาตุของกาม รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกาย โผฏฐัพพะเนี่ย ทั้งห้าเนี่ยเขาเรียกกาม ต้องการจะหาความสุขจากกาม เนี่ยแต่งงานดี <laughs> แต่ถ้าหาความสุขจากจิตเป็นอิสระ แต่งงานไม่ดี เพราะว่าไอ้กามเนี่ยมันทำให้จิตไม่เป็นอิสระ ถ้าอยากจะ เป็นอิสระได้ต้อง ปฏิบัติธรรม คนที่ปฏิบัติธรรมได้มรรคผลต้องไม่แต่งงาน แล้วแต่เหตุปัจจัยของแต่ละคน บางคนก็มีเหตุปัจจัยที่อยู่เป็นโสดดีกว่าก็อยู่เป็นโสด บางเหตุก็เฮ้ยแต่งงานดีกว่าก็อยู่แต่งงาน ก็เป็นพระอรหันต์ได้ แต่งงานแล้วห่างจากกามก็มีอยู่ครับ อย่างปิปริมานพกับภัตตกาปิลานี คือ แต่งงาน แต่ไม่ยุ่งเกี่ยวกัน ถือศีลแปด <laughs> เป็นพระอนาคามีได้ ขึ้นอยู่กับเหตุที่ทำ เหตุผลไง ขึ้นอยู่กับเหตุที่ทำไว้ ได้ผลเป็นกุศลวิบากดี ถ้าแต่งงานแล้วดีคู่ดีเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าโคดมท่านตรัสบอกว่ามันมีคุณธรรมสี่อย่าง ก็คือคุณธรรมสมศรัทธา คือมีความเชื่อใกล้ๆกัน สมศีลาคือมีศีล ศีลห้าเนี่ยใกล้ๆกัน สมจาคาการสละบริจาคใกล้ๆกัน สมปัญญาปัญญาใกล้ๆกัน ถ้ามันห่างกันอย่างคนหนึ่งอยากจะไป สละบริจาคเนี่ยอีกคนไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ยไอ้อย่างนี้มันไม่สม การปฏิบัติมันก็มีปัญหากับครอบครัว มันทั้งสี่อย่างคุณธรรมทั้งสี่ต้องใกล้เคียงกัน ถ้าใกล้ชิดกันมากเนี่ยเป็นคู่สร้างคู่สม แต่ถ้าทั้งสี่คุณธรรมห่างกันมาก เป็นคู่ปากคู่กัด <laughs> ซัดกันตลอด อธิษฐานคือตั้งจิตปรารถนา อธิษฐานขอให้อะไรต่ออะไรก็สุดแท้แต่ตั้งจิตปรารถนา ขอให้ตัวเองร่ำรวย ขอให้ตัวเองไปเกิดดี ขอให้ตัวเองไม่เป็นสัตว์นรกอะไรอย่างเงี้ย อธิษฐานได้ แต่จะสำเร็จหรือไม่ก็อยู่ที่เหตุที่ทำ ถ้าเหตุดีอธิษฐานก็มีโอกาส เพราะอธิษฐานดีนะ ถ้าอธิษฐานเป็นคู่ปรปักษ์กับเขาเนี่ย ทำดียังไงก็ไม่สมเหตุ มันต้องทำไม่ดีมันถึงจะเป็นคู่ปรปักษ์กัน คู่พยาบาทกันได้ เพราะฉะนั้น อธิษฐานเนี่ยอธิษฐานได้ แต่เหตุต้องถูกตรง อธิษฐานไปเกิดเป็นนางฟ้าเป็นชาวสวรรค์ ก็ต้องทานกับศีลสองตัว อธิษฐานกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ก็ต้องศีลห้าบริสุทธิ์ คุมใจทุกขณะตื่น อธิษฐานไปเกิดเป็นพรหม ก็ต้อง เข้าฌานได้ ตายในฌาน กำลังของฌานก็ผลักดันไปสู่การเกิดเป็นพรหม ถ้าอธิษฐานมีคู่คือดีก็ต้องทำอธิษฐานให้สี่สม แล้วก็ต้องทำเหตุตรง คือทำให้สี่อย่างนี้ให้มันตรงกัน กับคู่ของเรา ทำอะไรควรจะตั้งมั่นอธิษฐานในสิ่งที่ดี ดีก็คือไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีล ไม่ผิดธรรม เนี่ยดี อธิษฐานดี ตั้งจิตปรารถนาที่ไม่ผิดกฎหมาย ที่ไม่ผิดศีล ที่ไม่ผิดธรรม ดีครับ ควรจะอธิษฐาน เพราะว่าเมื่อเหตุกับผลมันถึงพร้อม มันสัมพันธ์กันถึงพร้อม ผลมันจะเกิดขึ้นดี คำอธิษฐานก็จะสมปรารถนา เนี่ยควรควรทุกคนควรตั้งอธิษฐานดี คืออวิบากเป็นกุศลวิบากที่ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีลและไม่ผิดธรรม เขาปล่อยชีวิตให้เป็นไปตามยถากรรม คำว่ายถากรรมก็คือการกรรมคือการกระทำคิดพูดทำเป็นกรรม ยถาคือต่างๆทั้งดีทั้งชั่ว <laughs> ปล่อยชีวิตให้ล่องล่องลอยไปตามยถากรรมเอ้ย ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์เป้งดื่มเหล้า อกุศลกรรม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์เป้งสวดมนต์ข้ามปีเป็นกุศลกรรม เพราะฉะนั้นคำว่ายถาก็ดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ เป็นยถาเข้าใจนะ ถ้าเรารู้อย่างนี้อย่าปล่อยชีวิตของเราให้เป็นไปตามยถากรรม เอ้ยหนังเรื่องนี้ดีจะจบแล้วให้ดูอย่างนี้อย่าอย่าทำ แต่ดูเพื่อศึกษาเนี่ยได้ แต่ถ้าดูเพื่อเอาไอ้สะใจเราเนี่ยไม่ดี ส่วนใหญ่มันของไม่ดีทั้งนั้นนะ อย่าปล่อยชีวิตให้เป็นไปตามยถากรรม แต่ปล่อยชีวิตให้ถูกตรงตามธรรม คือกุศลธรรม เข้าใจนะ ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรม ควรจะนำพาชีวิตไปอย่างนั้นแล้วผลเมื่อเหตุที่ทำผลที่เกิดขึ้น มันออกมาดีทุกเรื่องเลย ชีวิตดีงามทุกเรื่อง ที่รู้เนี่ยก็มีบรับของปุถุชน คนทั่วๆไป ยกตัวอย่างของจริงนะ ลูกเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยจะดื่มเหล้า พ่อ ผู้ให้กำเนิดบอกว่าลูกยังดื่มไม่ได้ลูกยังเป็นเด็กถามว่าไอ้เด็กนี่มันเชื่อไหม ไม่เชื่อ <laughs> นี่นี่นี่เป็นเรื่องจริงนะแต่ไม่เอ่ยชื่อท่าน ก็ไม่เป็นนินทานี่คือเรื่องจริง แต่พระพุทธเจ้าท่าน ใช้เหตุใช้ผล ท่านสอน ตั้งแต่ตรัสรู้มาจนถึงบัดนี้ สองพัน กว่าปีนะ อาจารย์สนองทำตาม ทำตามแล้วต้องพิจารณาเลยนะ ว่าผิดจากธรรมหรือวินัยไหม ไม่ผิดครับพระพุทธเจ้าท่านสอนความรักด้วยเมตตา เช่นพ่อแม่รักลูกเนี่ย พ่อไอ้ลูกมันค้ายาบ้าพ่อแม่ยังไม่เดือดร้อน เนี่ยเนี่ยพ่อแม่ทั้งทำดีทำชั่วลูกจะทำดีทำชั่วพ่อแม่ก็อโหสิให้วางใจให้ เนี่ยเป็น ความรักด้วยเมตตาอีกความรักหนึ่งความรักด้วยตัณหา ไม่ดีตัณหาคือความอยาก อยากในกามอยากในความไม่มีอยากในความมีเนี่ยเขาเรียกตัณหากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาไม่ดี แต่ถ้า รักด้วยคุณธรรมด้วยเมตตาเนี่ยดี คนส่วนใหญ่ก็รักด้วยตัณหา เช่นเด็กเดินเดินต่อแตะต่อแตะไปเดินชนเก้าอี้ คุณตาคุณปู่ไปตีเก้าอี้ หาว่ามันไม่ไม่หลีกลูก <laughs> ไอ้อย่างนี้รักอย่างนี้ไม่ดี รักด้วยตัณหา อยากจะให้เด็กสะใจเด็กก็ทำถูกทำถูกทั้งที่มันเก้าอี้ตั้งเฉยๆมันไม่ได้เดินไปจุฬาลานใครไปชนเก้าอี้แล้วหาว่าเก้าอี้มันไม่ดี อย่างนี้คุณปู่คุณย่าทำไม่ดี พระพุทธเจ้าไม่ทำอย่างนั้น ตรงกันข้ามกับเด็กคนหนึ่ง อย่างเดินต่อแตะต่อแตะเดินเอาเท้าไปเขี่ยเอาหัวสุนัข ยกมือไหว้นี่เรื่องจริงนะยกมือไหว้ ขอโทษ ไอ้เด็กคนนี้มันมีคุณธรรมมาตั้งแต่ก็ยังไม่มาเกิด อันนี้ดี เข้าใจนะรู้ว่าตัวเองผิดก็ขอโทษ เนี่ยดี คนในสังคมเราก็จะเห็น พอตัวเองทำผิดหาข้ออ้าง <laughs> แต่ถ้าคนดีนะไม่อ้างอะขอโทษ <laughs> เนี่ยมันมีสองประเภท เอ่อก็ต้องเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเช่น เอ่อสมัยก่อนนะสมัยพุทธกาลนะ หน้าที่การหาเงินก็เป็นของสามี ภรรยาอยู่บ้านก็ต้องเก็บรักษาทรัพย์ที่หาได้ใช้จ่ายทรัพย์ตามเหตุตามผลที่สมควร คุ้มรักษาทรัพย์แล้วก็ ทำความดี ในงานบ้านทั้งหมดก็ต้องทำเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วพอมันยุคมันสมัยมันเปลี่ยนไป สามีต้องออกนอกบ้านภรรยาก็ต้องออกนอกบ้านเพื่อไปหาเงินมาทำให้ครอบครัวก็ต้องเฉลี่ยกัน เช่นงานบ้านภรรยาก็สามีก็ต้องไปช่วยภรรยาทำเพราะภรรยาไปช่วยสามีหาเงิน <laughs> เข้าใจนะ ญาติทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายสามีทั้งฝ่ายภรรยาต้อง ศรัทธาเลื่อมใส อย่าไปดูถูกถ้าไปดูถูกญาติทั้งสองฝ่ายก็เกิดเรื่องเดือดร้อน ให้ของขวัญเมื่อได้โอกาสให้อโหสิกรรมอะไรเงี้ย ต้องทำ คือจริยธรรมของภรรยาและของสามีต้องปฏิบัติให้ครบ ในครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าท่านตรัสกับภิกษุบอกว่า ท่านตรัสกับฆราวาสบอกว่า การให้อภัยซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นสิ่งดีงาม ถ้าเขาทำผิดแล้วก็ให้อภัย ให้อภัยไอ้ผูกใจเจ็บมันก็ไม่มี มันก็เป็นเมตตาบารมีไปคือรักด้วยเมตตาเข้าใจนะเห็นเขารู้ว่าทำผิดแล้วก็ให้เมตตา อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเขาทนกันไม่ได้แล้วเขาไม่ได้ปฏิบัติธรรมก็เลิกกันไปก็ดีต่างคนต่างอยู่ แต่ถ้าเขาเป็นนักปฏิบัติธรรมเขาอยู่ด้วยกันเป็นการเรียนรู้ ฝ่ายตรงกันข้ามอันนี้ดี มันขึ้นอยู่กับว่า เขาเป็นอะไร ถ้าพื้นฐานของเขายังเป็นคนธรรมดาทั่วๆไปก็เลิกกันไปก็ดี ไม่เจอไอ้ หนีออกจากแหล่งที่ทำให้เกิดโทสะมันก็ดีแต่ถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรมเอออันนี้ดีนะไม่ต้องไปหาธรรมะที่ไหนเลยอยู่ใกล้ๆได้แล้วไม่ต้องเสียเวลาไปหาเงินหาทอง เสียเวลาไปได้ทำ ก็อยู่ก็ดีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ แนวความคิดของแต่ละคน ถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรม ต้องมองการขัดแย้งให้เป็นธรรมะ ดีแล้วอยู่กันไปต่อไปกันดีถ้าไม่ใช่นักปฏิบัติธรรมแยกกันดี ก็เลือกเอาอันนี้ต้องเลือกเอาพระเจ้าท่านให้เลือกท่านไม่บังคับ เออมีจริงสำหรับคนที่ไม่รู้จริง คือคนที่ติดสมมุติทางโลกพัฒนาปัญญาความรู้จากสมอง บอกกันรักนิรันดรมีจริงฉันจะรักเธอนิรันดรอะไรเงี้ยรักจนนะ จริงๆแล้วในวัฏฏะสงสารมันไม่มีครับ ในวัฏฏะสงสารเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดแต่ในนิพพานไม่เปลี่ยนแปลง แต่ไม่มีนิรันดรมันเป็นสมมติบัญญัติ เข้าใจนะ พระอรหันต์ทุกองค์ที่เข้าสู่นิพพานไม่เคยพูดคำว่านิรันดรไม่มีครับ คำนี้มันเป็นมนุษย์ที่รู้ไม่จริงสมมุติขึ้นมาเป็นคำสมมุติ หรือเรียกว่าสมมุติบัญญัติ เข้าใจนะจริงๆไม่มี ในสังคมตั้งแต่ นรกไปจนถึงพรหมเนี่ยในวัฏสงสารเนี่ย มันถูกสมมุติกันทั้งนั้นนะ จริงๆแล้วมันเป็นสมมุติบัญญัติทุกอย่างเนี่ยเป็นสมมุติตัวตนเราเขาเนี่ยเป็นสมมุติบัญญัติไม่มีอยู่จริงหรอกครับ เหตุมาจากคนที่มาเกิดในยุคนี้ เป็นคนที่มาจากอบายภูมิเยอะ พอคนมาเกิดจากเป็นสัตว์ในอบายภูมิมาเกิดเป็นมนุษย์ มันก็ไม่ใช่มนุษย์สภูโตมนุษย์มีห้าประเภท มนุษย์เทโวมนุษย์เทวดา มนุษย์สภูโตมนุษย์ที่มีศีลคุมใจอยู่ทุกขณะตื่นมนุษย์ ติรฉาโนมนุษย์เดรัจฉานมาเกิดมนุษย์สเปโตมนุษย์เปรตมาเกิดมนุษย์เนรยิโกมนุษย์นรกมาเกิด ในยุคนี้ไอ้ที่มาจากอบายภูมิมันมีมาก <laughs> มันก็เลยทำให้คนที่ในยุคนี้ มันหลงผิด มันไปติดนู่นติดนี่ทะเลาะเบาะแว้งอะไรลักขโมยนะมันเป็นเรื่องปกตินี่เป็นพฤติกรรมของสัตว์ในอบายภูมิ ก็โหดเหี้ยมมากขึ้นมนุษย์นรกเนี่ยโหดเหี้ยมมากแต่ยังไม่อีกร้อยปีนะ มนุษย์นรกจะมาเยอะตอนนี้มนุษย์เปรตคอร์รัปชันเยอะ <laughs> เนี่ยก็พูดตรงๆเนี่ยต้องขออภัยท่านผู้ฟังไม่ได้เอ่ยชื่อ อันนี้เป็นตัวอย่าง เข้าใจนะ เนี่ย คนที่มาเกิดเป็นมนุษย์ที่เราเห็นหน้าหน้าตาเนี่ยมันมาจากที่ไหนอะ ถ้ามาจากเบื้องต่ำก็เป็นอบายภูมิถ้ามาจากที่สูงก็เป็นสุคติภูมิมีมนุษย์สภูโตกับมนุษย์ เทโวเท่านั้นเองที่มาจากเบื้องสูงนอกนั้นมาเบื้องต่ำหมด อีกร้อยปีสิครับ มาเกิดอีกทีนะ <laughs> เออสังคมแห่งการหวาดระแวงภัย สังคมแห่งการลักขโมยสังคมแห่งการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน สังคมแก่โหดเหี้ยม คนที่เกิดมาในยุคนี้มนุษย์นรกเนี่ยโหดเหี้ยม พัฒนาใจตัวเองไม่ให้กลับมาเกิดในยุค ถัดไป ตอนนี้เกิดเป็นมนุษย์ช่วยไม่ได้แล้วแต่ที่ช่วยได้คือพัฒนาจิตตัวเองให้มันพ้นไปจากการเกิดเป็นมนุษย์ไปเกิดในสวรรค์ หรือเกิดเป็นพรหมหรือปิดอบายภูมิได้ดีที่สุด ก็เลือกเอานี่เลือกได้ พัฒนาเพื่อที่จะปิดอบายภูมิเกิดครับแต่เกิดในในสุคติภูมิ ที่พ้นวัฏสงสาร เนี่ยเราต้องเราเราเลือกทำเหตุให้ตรงได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นมนุษย์ก็อย่ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเลยกลับมายุคถัดไปนี่ยุ่งมากๆ
สวนธรรมศรีปทุมแห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีติดกับถนนสามโคกเสนาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ถูกสร้างขึ้นจากความศรัทธาของคุณวิเชียรสวัสดยานนท์ที่จะเผยแผ่ธรรมะให้แพร่หลายแก่คนทุกเพศทุกวัยทั้งนักเรียนส่วนราชการและองค์กรต่างๆและทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ผู้มาปฏิบัติธรรมที่สวนธรรมศรีปทุมได้สั่งสมบุญสติสมาธิอันจะนำพาชีวิตให้ดีขึ้นต่อไปค่ะ